สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง tsn news หรือช่องคนหน้าตาดีนั่นเองนะท่านผู้ชม ขณะนี้เราอยู่ที่วัดเทพชัยมงคลนะครับท่านผู้ชม ตำบลตาตูมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่บ้านขยองเนาะ บรรยากาศเงียบเหงานะท่านผู้ชมเนาะ ก็ยังไม่มีใครมาเลยนะท่านผู้ชม แต่ทางแอดมินก็เดินทางมาคนเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ ก็มาทำข่าวแต่เช้าเลยทีเดียวออกจากบ้านมาก็ แปดโมงนะท่านผู้ชม เราจะเข้าไปขอตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะ กับผีเรือล่มนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเดินไปขอตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม วันนี้บรรยากาศก็เงียบเหงานะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าไม่มีใครมาเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ กับไม้พายนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดินทางมานะท่านผู้ชม เดินทางมากับแอดมินนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่อง tsn news หรือช่องคนหน้าตาดีเดิมนั่นเองนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชอบชื่อช่องไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะท่านผู้ชมเนาะ ล่างคลิปนะท่านผู้ชมว่าชอบช่องคนหน้าตาดีเหมือนเดิม หรือว่าจะเป็นชื่อช่องใหม่อย่าง tsn news นะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เรามาขอตัวเลขกับ ผีเรือล่มกันนะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าเขาจะให้เราไม่ต้องรูปนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาส่องดูตัวเลขกันเลยนะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เราโรยแป้งไว้นะท่านผู้ชม เรายังไม่ได้รูปนะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขขึ้นหรือเปล่าท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เป็นไม้พายนะท่านผู้ชม ไม้พายของผีเรือล่มนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูตัวเลขกันนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะลูบแป้งนะท่านผู้ชม แอดมินเดินทางมาคนเดียวนะท่านผู้ชมเนาะ สาธุ ไม้พาย ผีเรือล่มทั้งห้า หากลูกมีโชค มีวาสนาก็ขอให้ลูกมองเห็น ตัวเลขชัดเจนนะ ขอสามตัวตรงๆเลยมางวดนี้ พอลูบไปก็มองเห็นหน้าคนเลยนะท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นตาท่านผู้ชมนะเนี่ย ตรงนี้เป็นจมูก ตรงนี้เป็นปากนะท่านผู้ชม มองเห็นตัวเลขตัวไหนอย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม สาธุขอให้เห็นตัวเลขชัดเจนนะ เห็นตัวไหนก็ ปรากฏตัว ตัวเลขให้ด้วยก็แล้วกันนะแม่ผีเรือล่ม ตัวนี้เป็นไม้พายนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าเราจะมองเห็นตัวเลขตัวไหน หากท่านอยู่ที่นี่ อยู่กับเราจริงก็ขอให้เขียนตัวเลขให้ชัดเจนด้วยก็แล้วกันนะ เป็นตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นเลขแปดนะท่านผู้ชมเนาะเนี่ย ตรงมือ ตรงนี้เลขแปดนะท่านผู้ชม ใช่ไหมท่านผู้ชม แปดเนาะ แปดจริงๆหรือตัวนี้ไม่แปดก็สอง แปดได้ท่านผู้ชม ดูสิท่านผู้ชมว่าตัวเลขขึ้นตรงไหน ขึ้นตัวไหน แต่แอดมินจะมองด้วยตาเปล่านะท่านผู้ชมเนาะ ว่าจะเห็นตัวไหนนะท่านผู้ชม สาธุแม่ผีเรือล่ม ขอให้ดลจิตดลใจมองเห็นตัวเลขด้วยเถิด วันนี้ก็เดินทางมาไกลเนาะ หลายกิโลเลย มองเห็นเหมือนตัวเลขตรงนั้นนะท่านผู้ชม แต่ยังไม่ชัดนะผู้ชมเนาะ แต่มองเห็นเลขแปด มองไปเหมือนเลขแปดห้านะท่านผู้ชมตรงเนี้ย นี่ตรงนี้ท่านผู้ชมเนี่ยเลขแปดอันนี้เลขห้าท่านผู้ชม ใช่ไหมท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหม แอดมินเห็นแปดห้าห้าแปดท่านผู้ชม เลขแปดอยู่ตรงนี้นะครับนี่เลขห้าอยู่ตรงนี้อยู่ติดกันนะท่านผู้ชม ก็จะเป็นด้านบนก็จะเป็นเลขห้านะท่านผู้ชมเนาะ ห้าแปดแปดห้านะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมเลขแปดเนาะ อันนี้ก็เลขห้านะท่านผู้ชมแปดห้าห้าแปดนะท่านผู้ชมเนาะ แปดห้าห้านะท่านผู้ชม ถ้าสามตัวเนาะ แปดห้าห้าแปดห้าห้านะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่อง tsn news หรือช่องคนหน้าตาดีเดิมนะท่านผู้ชม ตัวเลขที่มองเห็นนะผู้ชมเนาะก็จะเป็นเลขแปดห้าห้านะผู้ชม หรือห้าห้าแปดนะผู้ชมเนาะ แปดห้าห้าแปดห้าห้านะท่านผู้ชม มองเห็นเหมือนกันหรือเปล่าครับเดี๋ยวทางแอดมินจะ ถ่ายไกลๆให้ดูนะผู้ชมเนาะ ใครเห็นตัวไหนก็จัดได้เลยนะท่านผู้ชม ส่วนทางแอดมินที่มองเห็นก็จะเป็นเลขแปดห้าห้านะครับหรือห้าห้าแปดนะผู้ชม แปดห้าห้าแปดห้าห้านะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะผู้ชม แปดห้าห้าหรือห้าห้าแปดนะผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่อง tsn news หรือช่องคนหน้าตาดีเดิมนะผู้ชม เดี๋ยวแอดมินจะส่องตัวเลขให้ดูนะผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้ก็แล้วกันนะผู้ชม ตรงนี้ก็เหมือนเลขห้านะผู้ชมเนี่ย อันนี้เลขเก้านะผู้ชม ห้าเก้าเก้าห้านะผู้ชมด้านบนเนาะ ตรงนี้นะผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชม แปดห้าเก้านะผู้ชมด้านบนเนาะตรงนี้เนาะ แปดห้าเก้าแปดห้าห้าแปดห้าเก้าเก้าห้านะท่านผู้ชม แปดห้าห้าแปดห้าเก้าเก้าห้านะท่านผู้ชมส่วนด้านล่างนะผู้ชมนะที่เรามองเห็นก็จะเป็นแปดห้าห้าหรือห้าห้าแปดนะผู้ชม ก็เป็นแปดห้าห้าแปดห้าห้านะผู้ชมเนาะ ส่วนด้านบนตรงนี้นะผู้ชมจะเราจะมองเห็นตัวเลขสองจุดนะผู้ชม จะเป็นแปดห้าเก้านะผู้ชม แปดห้าห้าแปดห้าเก้าเก้าห้านะผู้ชมเนาะหรือสามตัวก็จะเป็นแปดห้าเก้านะผู้ชม หรือเก้าห้าแปดนะครับผู้ชมเนาะ เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่อง tsn news นะผู้ชมเนาะหรือช่องคนหน้าตาดีเดิมนั่นเองนะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่ไม้พายที่วัดผีเรือล่มนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวเลขตัวไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนแคปหน้าจอไว้เลยนะท่านผู้ชม ตัวเลขมีหลายจุดนะผู้ชมนะเห็นเราเห็นสองจุดนะผู้ชม จุดหนึ่งก็จะเห็นแปดห้าเก้านะผู้ชมเนาะ แปดห้าห้าแปดห้าเก้าเก้าห้าเก้าแปดแปดเก้านะผู้ชม เก็บไปพิจารณาด้วยนะครับส่วนด้านล่างเราจะเห็นเลขแปดห้าห้านะผู้ชมเนาะ แปดห้าห้าแปดห้าห้านะผู้ชม เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยแล้วท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นไม้พายนะผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่อง tsn news นะผู้ชมหรือช่องคนหน้าตาดีเดิมนั่นเองนะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขตัวไหนที่ไม้พายครับแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม ตัวเลขแอดมินก็บอกไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ เป็นภาพบรรยากาศสวยๆนะครับที่วัดผีเรือล่มหรือวัดเทพชัยมงคลนั่นเองนะท่านผู้ชม ตัวเลขที่เรามองเห็นนะท่านผู้ชมนะด้านล่างก็จะเป็นเลขแปดห้าห้านะท่านผู้ชม หรือห้าห้าแปดนะท่านผู้ชม ส่วนอีกจุดหนึ่งที่เรามองเห็นนะท่านผู้ชมเนาะ ก็จะเป็นเลข แปดห้าเก้านะท่านผู้ชมเนาะ แปดห้าห้าแปดห้าเก้าเก้าห้าแปดเก้าเก้าแปดนะท่านผู้ชม ส่วนอีกที่หนึ่งที่เรามองเห็นก็จะเป็นเลขแปดห้าห้าหรือห้าห้าแปดนะท่านผู้ชม ห้าห้าแปดห้าห้าแปดนะท่านผู้ชมเนาะก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่อง tsn news หรือช่องคนหน้าตาดีเดิมนั่นเองนะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบาย